สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมแนวทางหวย อยู่เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะ มาพ้อกัน มื้อนี้เราก็จะมา ให้แนวทางหวยฮานอยของวันที่เก้าเนาะครับ วันที่เก้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับเนาะ แล้วก็ แล้วก็เราก็สิมาตรวจ ผลงานเฮาของวันที่แปดเนาะครับ ว่า มันเข้าหรือบ่เข้าเนาะ ก็ เดี๋ยวเราก็มาตรวจกันเลยเนาะครับเนาะ ก็มาเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษ ผลที่ออกมาคือหนึ่งศูนย์สามเจ็ดกับหนึ่งแปดนะครับ ฮานอยปกติ ผล สามห้าห้าศูนย์นะครับแล้วก็ ข้างล่างกับแปดเจ็ดนะครับเนาะ วี ไอ พี ข้างบน หนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็ข้างล่างสี่สามนะครับเนาะ ครับสำหรับ ผลที่ออกมาเนาะครับเนาะก็มีเข่า มีเข่าอยู่ ห้าศูนย์เนาะครับเนาะ เข่าห้าศูนย์นาะครับ เข่าห้าศูนย์ห้าน้อยปกติเนาะครับเนาะ ผ่านไปแค่ตัวเดียวเนาะครับเขา เกือบเข่าสามโตเนาะครับเนาะ ผลออกมาห้าห้าศูนย์แต่ผม ได้สามโตสี่ห้าศูนย์นาะครับเกือบสามโตเนาะครับเนาะ ได้ได้สองโตห้าศูนย์อย่างเดียวเนาะครับเนาะ ครับแล้วก็ มีตัวอื่นอีกบ่ที่เขาเนาะครับสามเจ็ด สามเจ็ดหนึ่งแปดสามเจ็ดก็เฉียดไปเนาะครับเนาะเป็นสามหก แล้วก็ บ่มีเนาะครับเนาะ บ่มี หกศูนย์เก้าศูนย์ก็กลับหัวเนาะครับเนาะก็เข้าแค่ห้าศูนย์ตัวเดียวเนาะครับ ต่อไปก็เป็นเลขวิ่งเนาะครับเลขวิ่งผมให้ไปศูนย์กับหกเนาะครับเนาะศูนย์กับหก เข้าหยังแน่ ศูนย์นะครับ ศูนย์เข้าพิเศษ ปกติ พี พี เนาะครับเข้าศูนย์อย่างเดียวเลยเนาะครับเนาะสามหมวดสามรอบเนาะครับเนาะ สามรอบเลย หกนี่บ่มาตามนัดนะครับเนาะเปลี่ยนเป็นเก่านะครับ กะบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะก็ถือว่ามาหาศูนย์มาแก่ พวก ยังหาศูนย์ยังมากูหนาเฮาอยู่เนาะครับเนาะ ครับต่อไปก็เป็นแนวทางของวันที่เก่านะครับแนวทางของวันที่เก้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ ครับสำหรับวันที่เก้านะครับเนาะวันที่เก้า ก็ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สี่หกสี่ หกสี่ หกสาม แล้วก็ ห้า สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่แปดนะครับเนาะ นี่คือตัวเลขที่ผมคิดได้นะครับเนาะตัวเลขที่ผมวงวงไว้นะครับเนาะ ตัว แรกคิดได้ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเนาะครับเนาะแต่ผมเปลี่ยนเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ แถว ที่สองก็ได้สามสี่หกสาม ผมมาเปลี่ยนเป็น สี่หกสี่หกสี่หกสามนะครับเนาะ แล้วก็ อันที่สาม ผมได้หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดแต่ผมเปลี่ยนเป็นห้า สี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่แปดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงเรามาติดตามกันเนาะครับว่ามัน สิผลออกมาจั่งใดเนาะครับเนาะ ผลออกมาแนวใด ครับเนาะ ก็วิ่ง ผมเลือกวิ่งหนึ่งวิ่งสี่แล้วกันเนาะครับเนาะ หนึ่งกับสี่นะครับ หนึ่งกับสี่ แถวนี้ผม ขอเติมอีกนิดนึงนะครับเนาะ ค่ะห้ามัน เป็นหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับเนาะ อาจจะหลายกว่าหมู่เนาะก็เลือกเอาเฉพาะที่มากนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงเราไปลุ้นกันครับว่าสิเข้าบ่เนาะ อ่า สุดท้ายนี่ผมก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องที่ เขามารับชมเนาะครับเนาะโอ้ลืมเขียนวันที่เนาะครับ ลืมเขียนวันที่นำ เขามารับชมติดตาม แนวทางหวยอยู่กับช่อง ช่าง YONG เนาะครับก็ ผมก็ขอขอบคุณหลายๆ แล้วก็ฝากกด ไลค์ กดติดตามให้นำเลยเด้อครับเด้อสำหรับท่านที่เขามาใหม่เนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ผมก็ คือจะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับ